สวัสดีครับ ผมบินนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องคอกวัว Running นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายแบบเรียลลิตี้นะครับ ก็คือการเตรียมตัวไปงานวิ่งนะครับว่า ผมจะเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในการเตรียมตัวก่อนที่จะไปงานวิ่งนะครับ อันนี้แม่บ้านเตรียมข้าวของแล้วนะครับ นี่นะครับ การที่จะเตรียมตัวไปงานวิ่งสักหนึ่งงานนะครับ ก็กระเตงข้าวของไปเยอะมาก <laughs> โอ้ นี่มีรองเท้าด้วย นี่นะครับ อันนี้เป็นการไปวิ่งนอกบ้านแบบต้องเตรียมข้าวของในการนอนด้วยนะครับ ก็จะมี อันนี้ก็จะมีพัดลมนะครับ นี่สายไฟนะครับ น้ำ ชุดเครื่องนงเครื่องนอนเตรียมให้ครบนะครับ ฝนก็ใกล้จะตกแล้ว <laughs> มีน้องหมานะครับ น้องหมาแถวบ้านนะครับ โอ้ ฝนจะตกแล้ว ฝนไล่แล้ว อันนี้แมวน้องแมวที่บ้านเนาะ เดี๋ยวปิดท้ายรถก่อน เดี๋ยวให้ฝนซานิดนึง ปิดก่อนนะครับ ฝนกำลังมานะครับ
นั่งถือถ่ายให้
อ่ะ มามามาครับ เตรียมข้าวของที่นอนก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไปไว้หลังรถ ถึงฉากแล้ว ยืนถ่ายตรงนั้นแหละ ไว้หลังรถเลยนะครับ เข้าไปดูในบ้านต่อ บ้าน
หยิบไปด้วยไหมคะลูก
บ้านอาจจะรกๆหน่อยนะครับ อันนี้เอาไปด้วยปะ
เอาไป
เอาไปเนาะ นี่ก็จะเป็นเสื้อผงเสื้อผ้านะครับ นี่ข้าวของจะเยอะนิดนึงนะครับ สบู่ยาสีฟันอยู่ในนี้ทั้งหมด เดี๋ยวถ่ายอยู่ตรงนั้นเลย อ่ะ โอ้ ข้าวของเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็น กล้อง GoPro เนาะ อันนี้ซองใส่กล้อง GoPro นะครับ ก็จะมีแบตมีอะไรนะครับ สาย YouTube นะครับ นี่ก็จะเป็นอาวุธสำหรับ งานแข่งนะครับ ก็จะมี อย่างนี้นะครับ <laughs> เอาไปทั้งกล่องนะครับ นี่เลยนะครับ กางเกงวิ่ง ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นนี่ เบียบงานวิ่งนะครับ ห้ามลืมนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ นี่ งานนี้ก็อยู่ที่คลองสิบห้านะครับ ไม่รู้ขึ้นจังหวัดอะไรนะครับจำไม่ได้นะครับ อาจจะขึ้นของปทุมธานีหรือนครนายกไม่แน่ใจนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะนี่เดี๋ยวเอาของขึ้นก่อน นี่ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ข้าวของที่จะต้องเตรียมไปสำหรับงานวิ่งนะครับ ชีวิตนักวิ่งที่ต้องออกวิ่ง งานที่ไม่ได้อยู่ใกล้บ้านนะครับ ตากล้องเดินหลายรอบแล้ว เดี๋ยวเอากล้องมาดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็ในรถก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ เสื้อวิ่งเสื้ออะไรนะครับ ก็จะมี กล่องรองเท้าแล้วก็เสื้อวิ่งกางเกงวิ่งนะครับ นี่ น้ำดื่มนะครับ แล้วก็จะมี ผ้าห่มผ้าห่มเนาะเสื้อผ้าสำรองนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศ รถ <laughs> รถจะสกปรกนิดนึง นี่บ้านนะครับ บ้านของผมเองนะครับ นี่น้องแมวนะครับ หนูชื่ออะไรลูก ชื่อถุงเงินป่ะ ไหนถุงเงิน มองกล้องแล้วมองกล้องแล้ว อ่า อยู่บ้านนะ เดี๋ยวพ่อกับแม่ไปวิ่งก่อน เดี๋ยววันอาทิตย์ก็กลับแล้วนะครับ สายๆ นี่โอ้ว้า
อ่ะแล้วไม่เอาเข้าบัตร
อืม เนี่ย จะเอามันเข้าขังในบ้านเลยเหรอ โอ้ อ๋อจะเอาลูกสาวขังในบ้านเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นวิถีชีวิตการเตรียมพร้อม <laughs> ของนักวิ่งนะครับ ก็จะถ่ายออกแบบแนวเรียลลิตี้นะครับ การเตรียมตัวสำหรับการไปงานวิ่งสักงานหนึ่งเนาะ ก็คลิปนี้ก็ พาดูบรรยากาศครับในบ้านนะครับ อาจจะรกๆนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นถ้วยรางวัลที่ ได้วิ่งมาแล้วก็ติดถ้วยนะครับ ข้าวของก็จะรกรุงรังหน่อยนิดนึง อันนี้แฟนก็จะเตรียม ตากผ้า อันนี้จะเอาผ้าไปตากไหม
ไม่
ไม่ตาก อ๋อ อบแห้งไปก่อน อ่ะ ไป เตรียมโทรศัพท์โทรศัพท์ให้เรียบร้อย เอาอะไรไปเพิ่ม โอ้เดี๋ยว ผมเอานี่ไปด้วยดีกว่านะครับนี่ Counterpain นะครับไว้ ไว้ทาตอนหลังวิ่งเสร็จนะครับช่วยลดอาการบาดเจ็บได้นิดหนึ่งนะครับก็ประคบเย็นนะครับ อ่ะลืมอะไรไหม ลูกสาวนี่ไงอยู่ข้างนอก <laughs> ดมต้นกัญชานะครับอ่ะปิดไฟด้วยปิดไฟด้วย <laughs> น้องแมวนะครับนี่ลูกสาวนะครับชื่อถุงเงินนะครับ เดี๋ยวจะเอามันขังไว้ในบ้านนะครับคืนหนึ่งนะครับเพราะว่า ไปวิ่งตอนเช้าแล้วก็ สายๆก็จะกลับแล้วนะครับ
อ่ะไปลูกไป
อ่ะไปเอาเข้าบ้าน
ไป
ก็สำหรับบรรยากาศการเตรียมตัวภายในบ้านก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอไปดูกันนะครับว่า ในงานจะมีบรรยากาศยังไงนะครับเดี๋ยวรอไปติดตามกันเลยนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณตีสามสี่สิบนะครับก็ตอนนี้ผมก็ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับอยู่ที่วัด ประสิทธิเวชนะครับคลองสิบห้านะครับน่าจะขึ้น จังหวัด ปทุมธานีนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเมื่อคืนนะครับที่ผม ได้พักแล้วก็นอนที่วัดนะครับก็คืองานนี้นะครับผมมากางเต็นท์นอนที่วัดนะครับเพราะว่าที่ งานเขาบอกว่าสามารถกางเต็นท์นอนได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศและก็สถานที่นอนพักผ่อนของผมเมื่อคืนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับอันนี้ก็ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นศาลาที่ผมนอนอยู่นะครับแล้วก็บรรยากาศรอบๆข้างของงานนะครับที่ เป็นงานวิ่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศ ที่นอน <laughs> ที่ผมนอนเมื่อคืนนะครับก็ เมื่อคืนนะครับมาถึงประมาณสี่ทุ่มนะครับ หาที่หลับที่นอนนะครับเดี๋ยวพาไปดู สถานที่นอน ในวัดนะครับก็จะนอนในศาลาอเนกประสงค์นะครับของวัดนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ อันนี้ก็ในศาลานะครับก็ไม่อยากพูดดังนะครับเดี๋ยว รบกวนคนที่เขายังไม่ตื่นนะครับ นี่ นี่เลยครับเต็นท์ทหารนะครับก็จะเป็นเต็นท์ที่ผมใช้นอนนะครับ ตรงนี้เลยหน้าประตูเลยนะครับ แฟนยังไม่ตื่นนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอ้มืด นี่ แฟนก็นอนอยู่ข้างในอยู่นะครับยังไม่ยอมตื่นนะครับ ก็ สำหรับ ที่หลับที่นอนก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับ เพราะว่านอนในอาคารอเนกประสงค์นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่ามีพัดลมแล้วก็ กันฝนกันอะไรได้นะครับ บางงานก็อาจจะนอนนอกอาคารก็อาจจะ หนาวแล้วก็ลมแรงนะครับ อันนี้ก็นอนอยู่ในศาลานะครับ อันนี้เป็นวิถีชีวิตของนักวิ่งที่ไปวิ่งไกลแล้วก็ <laughs> งบประมาณน้อยนะครับ ก็ จะหาที่หลับที่นอนอย่างนี้นะครับ ก็คือไปกางเต็นท์กางอะไรนอนในงานเอานะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูบรรยากาศภายในงานกันดีกว่าเนาะ
วิ่งนะคะ จะพามาดูบรรยากาศงานวิ่งนะคะ
โรงพยาบาลพระราชสิทธิวราจารย์ สอง เพื่อสร้างสนามการออกกำลังกาย เพื่อการรณรงค์และสนับสนุนให้นักวิ่งเพื่อสุขภาพและประชาชนให้ออกกำลัง เพื่อเป็นการสร้างภูมิ ป้องกันโรค ให้สุขภาพ แข็งแรงและมีชีวิตที่ดีขึ้น สามเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนประชาชนและชุมชนในพื้นที่ และประชาชนทั่วไปได้เห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย รู้จักแบ่งเวลาออกกำลังกาย และไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด สี่เพื่อประชาสัมพันธ์โรงพยาบาล วัดตลาดต้นไม้ และสถานที่ท่องเที่ยวให้รู้จัก และมาเที่ยว กันมากขึ้น ซึ่งในประเภทการแข่งขันมีระยะทาง สิบสาม กิโล ผู้ชนะเลิศการแข่งขันอันดับหนึ่งประเภทชายและหญิงจะได้รับถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามราชกุมารี การแข่งขันแบ่งออกเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง ซุปเปอร์มาราธอน ระยะทาง สิบสาม กิโล สอง ฟันรันระยะทาง หก กิโล สาม เดินวิ่งเพื่อสุขภาพ สาม กิโล ไม่มีการแข่งขัน ในโอกาสนี้ผมต้องขอขอบพระคุณ หน่วยงานที่ให้การสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส สมาพันธ์มูลนิธิ ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ ไทย องค์การบริหารส่วนตำบล
แพทย์สำหรับศูนย์สูงวัยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา หรือว่าโรงพยาบาลพระราชสิทธิวราจารย์เพื่อสร้างความ คีระหว่างผู้มีจิตเป็นกุศลได้ร่วมกันสร้างกระแสการออกกำลังกายด้วยการเดินวิ่งและร่วมกันสร้างประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไป ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เพื่อสร้างกระแสการออกกำลังกายด้วยการรณรงค์และสนับสนุนให้นักวิ่งและประชาชนทั่วไปได้เห็นความสำคัญของการออกกำลังกายด้วยการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพนะคะ อีกทั้งยังเป็นการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บและห่างไกลยาเสพติดด้วย จึงได้นำมาเป็นกิจกรรมที่เดินวิ่งการกุศลวิ่งด้วยใจให้ชีวิตซูเปอร์มินิมาราธอน สองห้าหกห้า Run for Life by Your Heart สองศูนย์สองสอง ณ บัดนี้ขอบคุณค่ะ
ครับขอขอบคุณนะครับท่านอธิบดีธุรกิจพลังงานนะครับ คุณนันทิกาธรรมสุภานิชนะครับประธานในการจัดงานในวันนี้แล้วก็ได้กล่าวนะครับถึงการเปิดงานนะครับโอกาสต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้ไปที่ด้านหน้าเวทีนะครับเออไม่ไม่ด้านห้าจุดปล่อยตัวนะครับ start finish
ครับปรบมือให้กับท่านประธานอีกสักครั้งครับ ครับกราบขอบคุณท่านด้วยความเคารพจากนางสาวนันทิการธรรมสุภานิช อธิบดีกรมธุรกิจพลังงานตลอดจนคณะกรรมการผู้จัดงานประธานจัดงานคือคุณวีรพงษ์เกตดำรงพานิชและคณะกรรมการทั้ง สิบสี่ ท่านที่เอ่ยชื่อไปเมื่อสักครู่นั้นและณวันนี้เราจะมุฟเวทีตรงนี้ไปเวทีเพื่อที่จะปล่อยนักกีฬา นะฮะเพื่อที่จะปล่อยนักกีฬาใน ช่วงที่ทางคณะกรรมการได้กำหนดไว้ก็ขออนุญาตเคลื่อนย้ายไมค์ทั้งสองตัวนี้ไปอยู่เวทีเพื่อที่จะเปิดนักกีฬาเป็นลำดับต่อไปครับ
ครับตอนนี้นักวิ่งนะครับในระยะ สิบสาม กิโลหรือซุปเปอร์มินิมาราธอนนะครับให้นักวิ่ง
พรมน้ำมนต์ให้กับนักกีฬาทุกท่านและผู้เข้าร่วมงานทุกคน
แต่วิ่ง มินิอะไรอย่างเงี้ยได้
นะฮะ
แต่เขาวิ่ง full วิ่งเสร็จร้องไห้ เจ็บ
อาจจะย้ายใช่ไหม
ขา
อ่ะ
ใช่ เราวิ่งเสร็จเจ็บเจ็บ
เรียนเชิญคณะกรรมการ
ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เสียงดังฟังชัดอีกสักครั้งนะครับสำหรับเพื่อนๆนักวิ่งนะครับระยะทางมินิมาราธอน
แบบ ทั้งทั้งขาเลยอ่ะ สถานไปหมด ปีแล้วก็แดดเอา
สิบสามกิโลนะครับก็ขอเน้นย้ำท่านจะต้องเช็คอินบนเส้นทางมี checkpoint
เอาอีนี่ไปวิ่ง ไอ เนี่ย New Balance Full Sail เนี่ย
ท่านเข้าเส้นชัยให้เข้าพรมสีแดง
ร้องไห้เหมือนกันมันยวบ
นะครับเมื่อเข้าเส้นชัยเสร็จ
ผมมันยวบแบบ
ท่านที่ได้รับป้ายอันดับรายงานตัวเลยนะครับขอชื่อ
พอ
ให้เรียบร้อยก่อนที่ท่านจะไปพักผ่อนหลังจากนั้น
วิ่งขึ้นเขาแล้วมันยวบไอ้ตรงตรงแถวอ่างศิลา
ท่านก็รอรับถ้วยรางวัลที่เวทีเมื่อ
พอมันเหนื่อยแล้วมันยวบพอยวบแล้วแบบ
ที่ท่านประธานเปิดเมื่อสักครู่
เท้ามันล้มเข้าข้างในอย่างนี้ตลอดเลยไง
นะครับ เฉพาะบีบสีแดงเท่านั้นนะครับรอบนี้นะครับสี
แบบพยายามดัดกลับมาไม่มันไม่มีอะไร support ตรงนี้เลยอะ แล้วมันสูงแล้วมันยุบ
ฟ้า หกกิโลนะครับยังไม่ได้มานะครับท่านไปตั้งแถวที่
ยุบยุบตลอด ไม่ใส่ละ
ซุ้มลมสีเขียวได้เลยนะครับสำหรับหกกิโลนะครับขอบคุณครับพี่สุจิตครับ
อุตส่าห์ซื้อมา รองเท้าใหม่เพื่อ เพื่อบางแสน
ครับผมและกล่าวนิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชสิทธิวราจารย์เจ้าคณะอำเภอมรักเจ้าวาดวัดประสิทธิเวชได้เมตตาประพรมน้ำมนต์ให้กับนักกีฬาทุกคนคณะกรรมการทุกท่านนะครับ
ปีนี้รอไอ้นี่ สาม
นะครับก่อนที่จะ
ปีที่แล้วผมตลาดปิดหน้าเก่าไปก็เลยต้องไปลุ้นลอตโต้เอา
ทำการปล่อยตัวนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์นาถได้บอกถึงกฎกติกามารยาทไปแล้วนะครับสำหรับระยะแรกที่จะทำการปล่อยตัวคือระยะ สิบสาม กิโล
จบกันทีบางแสนได้เหรียญนะห้าห้า
นะครับส่วนนักวิ่ง
ผมรอรอไอเหรียญลิงอย่างเดียวผมก็พอละเลิก
นะครับในระยะต่อไปนะครับท่านยังไม่ได้เช็คอินนะครับเราจะเช็คอินระยะแรกก่อนคือระยะ สิบสาม กิโลหรือซุปเปอร์มินิมาราธอน และข้อสำคัญวันนี้นักวิ่งแนวหน้าหรือนักวิ่งขาแรงนะครับเรามีถ้วยพระราชทานด้วย นะครับ ชายและหญิงนะครับที่วิ่งเร็วที่สุดนะครับในอันดับแรก นะครับแล้วก็ยังมีถ้วยรางวัลนะครับในรุ่นนะครับ อีกห้ารางวัลสำหรับในกลุ่มอายุต่างๆนะครับก็ต้องขอเรียนให้ทราบด้วยและข้อสำคัญวันนี้นักวิ่งที่จะเข้าสู่เส้นชัยวันนี้เราจะเข้าพรมแดง นะครับพรมสีแดงเท่านั้นนะครับ นะครับพรมสีแดงเท่านั้นนะครับแล้ววันนี้นักวิ่งนะครับที่จะทยอยกันออกจาก จุดสตาร์ทนะครับวันนี้ได้ นะครับ พระเดชพระคุณนะครับสมเด็จ พระราชสิทธิวราจารย์นะครับท่านก็จะพรม นะครับน้ำมนต์ให้กับนักวิ่งด้วยนะครับ ถือว่าเป็นสิริมงคลให้กับนักวิ่งทุกท่านนะครับ ช่วงนี้นะครับได้เวลานะครับรถนำพร้อมนะครับนักวิ่งพร้อมไหมพร้อมแล้วขอเสียงหน่อย
สตาร์ทหลายรอบ
ระยะ สิบสาม กิโลพร้อมแล้วนะครับ เราจะเริ่มปล่อยตัวโดยการนับถอยหลังที่ สาม สอง หนึ่งครับ ปล่อยตัวไปแล้วสำหรับนักวิ่งระยะแรกนะครับ คือระยะ สิบสาม กิโล หรือซุปเปอร์มินิมาราธอน ครับผม
ขอบคุณสำหรับเสียงสัญญาณบนด้านหน้าเวทีอีกครั้ง
แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทางกลุ่ม pacer และกลุ่ม sweeper นะครับ จากลูกโป่ง runner นะครับวันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมนะครับวิ่งกับนักวิ่งด้วยแล้วก็ประกบนักวิ่งตลอดทางเลยนะครับจะมีทุกระยะวันนี้มากันทั้งหมด ยี่สิบ ท่านด้วยกันต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนักวิ่งแฟนซีด้วยที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ
ชุดแรกผ่านพ้นไปจากการปล่อยตัวนักวิ่ง สิบสาม กิโลเมตรผ่านพ้นไป และอีกเช่นกัน